พาไปกินอาหารเช้าที่โรงแรม Disney Explorer Lodge กันนะครับ ซึ่งร้านที่ภูไปกินก็ชื่อร้านว่า Chart Room Cafe นะครับ เมนู breakfast ของที่นี่เขาคือมีให้เลือกหลายสัญชาติมากทุกคนทั้งแบบฮ่องกงสไตล์อเมริกันหรือว่า Chinese นะครับ มีช็อกโกแลตแบบต่างๆด้วยทุกคน แล้วก็คืออันนี้เป็นหัวพี่มิกกี้กับมินนี่คือน่ารักมากๆ มีน้ำดื่มนมแล้วก็แอลกอฮอล์ต่างๆนะครับ ซึ่งเมนูที่ภูสั่งมาก็จะเป็น American breakfast นะครับ จะมีไข่ข้นผัก hash brown ที่เป็นมันฝรั่งขูดแล้วก็เอามาทอดนะครับ มีเบคอน แฮมไส้กรอกเห็ดถั่วขาวแล้วก็ครัวซองนะครับ ส่วนเครื่องดื่มก็จะมีให้เลือกระหว่างกาแฟ milk tea หรือว่าน้ำผลไม้นะครับภูก็เลือกเป็น milk tea ที่เป็นฮ่องกงสไตล์ ส่วนรสชาติก็คือด้วยความที่แบบทุกอย่างมันแค่เอามารวมๆกันไม่ได้ปรุงรสอะไรนะครับ มันก็เลยไม่ได้รู้สึกอะไรมาก แบบมันคือ breakfast อะทุกคนมันอร่อยของมันอยู่แล้วอะแต่ความน่ารักก็คือมันมีแครอทพี่มิกกี้อันนี้คือน่ารักมากๆ หลังกินก็คืออิ่มสุดๆนะครับไปเข้าปากก็คืออยู่ท้องได้หลายชั่วโมงเลย ส่วนราคาจานนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบแปดฮ่องกงดอลลาร์นะครับแปลงเป็นไทยก็ประมาณ เจ็ดร้อย กว่าบาทนะครับ ราคาคือแอบแพงสุดๆ ทุกคน ใครไปโรงแรม Disney Explorer Lodge ก็ลองไปทานกันได้นะครับ